อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทดสอบการลู่เข้าของอนุกรมเนาะอ่ะโอเค เป็นการทดสอบว่าลู่เข้าหรือลู่ออกนั่นเองอ่ะเราลองมาดูอันแรกเลย การทดสอบอนุกรมลู่ออกเนาะ divergence test อ่ะโอเค ทฤษฎีบทมีอยู่ว่าถ้าลิมิตของอนุกรมเนาะลู่เข้าแล้ว ลิมิตของลำดับจะเท่ากับศูนย์โอเคไหม ในทางกลับกันถ้าลิมิตของลำดับไม่เท่ากับศูนย์แล้วลิมิตของอนุกรมจะลู่ออกนั่นเองอ่ะสองอันนี้ ถ้าเราเทียบเป็นประพจน์ก็คือ p แล้ว q ถูกต้องปะจะสมบูรณ์กับ not q แล้ว p not p นั่นเองอ่ะประโยคนี้เป็นประโยค p แล้วกัน ประโยคนี้เป็นประโยค q เนาะจะสมมูลกับ not q อ่ะก็จะเป็นไม่เท่ากับศูนย์เนาะแล้วก็ not p ก็จะเป็นลู่ออกนั่นเองอ่ะประโยคมันสมมูลกัน โอเค เราลองมาดูตัวอย่างที่ สามสิบเอ็ดอ่ะต้องพิจารณาอนุกรมตัวนี้ว่าลู่เข้าหรือลู่ออกอ่ะโอเค พี่จะใช้ทฤษฎีบทนี้ในการช่วยหาเนาะอ่ะให้อ่ะก่อนอื่นพี่ให้ an ก่อนเท่ากับ สอง n ส่วนกับ n บวกกับ สามร้อยห้าสิบ โอเคไหม หลังจากนั้นพี่ไปพิจารณาลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an เท่ากับเท่าไหร่ก็แทนค่า an ลงไปเนาะแทนค่า an ลงไป an เท่ากับ สอง n ส่วนกับ n บวกกับ สามร้อยห้าสิบอ่ะซึ่งมันคือลิมิตของพหุนามส่วนกับพหุนามใช่ปะซึ่งเป็นดีกรีหนึ่งกับดีกรีหนึ่งดีกรีเท่ากันจำได้ไหมเท่ากับเท่าไหร่สัมประสิทธิ์ส่วนกันเนาะดีกรีเท่ากันเนาะจะเท่ากับสัมประสิทธิ์ส่วนกันก็จะได้สองส่วนหนึ่งนั่นเองอ่ะดังนั้นลิมิตของมันข้อนี้ก็จะได้สองซึ่งลิมิตเท่ากับสองซึ่งมันไม่เท่ากับอะไรไม่เท่ากับศูนย์เนาะดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าลิมิตของอนุกรม สอง n ส่วนกับ n บวกกับ สามร้อยห้าสิบ จะเป็นลู่ออกนั่นเองโอเค ส่วนข้อ สามสิบสอง สามสิบสอง พี่จะบอกว่ามันเป็นลู่เข้าเนาะแต่มันลู่เข้าโดยการที่ใช้ทฤษฎีบทอื่นเนาะดังนั้นพี่จะลองใช้ให้เราดูแล้วกัน ว่าถ้าเราใช้ทฤษฎีบทนี้เพื่อหาว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออกจะหาได้ไหมอ่ะ โอเค พี่ให้ an เท่ากับ n กำลังสอง ส่วนกับ n กำลังห้า ลบ ห้า n กำลังสี่ แล้วก็บวกกับ สามร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นเราจะไปพิจารณา ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an แล้วกัน จะได้ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ n กำลังสอง ส่วนกับ n กำลังห้าลบกับ ห้า n กำลังสี่ แล้วก็บวกกับ สามร้อยห้าสิบ อ่ะ ก็จะเป็นลิมิตของพหุนามส่วนพหุนามอีกแล้ว พหุนามด้านบนดีกรีน้อยกว่าด้านล่าง เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับศูนย์ถูกต้องปะ จำได้ไหมอ่ะ โอเค เท่ากับศูนย์ แต่การที่มันเท่ากับศูนย์ไม่ได้หมายความว่าเราจะบอกได้ว่ามันเป็นลู่เข้านะ การที่เราถ้าลิมิตมันเท่ากับศูนย์ไม่ได้หมายความว่าเราจะบอกได้ว่าเป็นลู่เข้าเนาะ เพราะว่าประโยคถ้าแล้ว ถ้าประโยคหน้าเป็นจริง ประโยคหลังจะเป็นจริงใช่ปะอ่ะ ประโยคถ้าแล้วเนาะ ถ้าประโยคหน้าเป็นจริง ประโยคหลังจะเป็นจริง แต่ในที่นี้ประโยคหลังเป็นจริง ไม่ได้เคลมว่าประโยคหน้าจะเป็นจริง โอเคไหม ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบไม่ได้ว่ามันเป็นลู่เข้าหรือลู่ออกเนาะ อาจจะต้องใช้วิธีการ test แบบอื่นนั่นเอง โอเค เราลองมาดูวิธีการ test แบบอื่นมีวิธีไหนบ้างอ่ะ วิธีถัดไปเป็น comparison test อ่ะ หรือว่าการเปรียบเทียบเนาะ โอเค การเปรียบเทียบมีอยู่ว่าให้ ถ้าเรามีลำดับ an แล้วก็ bn มากกว่าศูนย์ แล้วก็ an มากกว่า bn เอ้ย A an น้อยกว่า bn สำหรับทุก n เป็นจำนวนนับ โอเคไหม ก็ an มากกว่า bn ทุก n นั่นเอง เราจะได้ว่าถ้า bn เนี่ย ถ้าตัวที่มันใหญ่ลู่ออก โอเคไหม เอ้ย ลู่เข้า ถ้าตัวที่มันใหญ่ลู่เข้า ตัวที่มันมากกว่าลู่เข้า มันจะบีบให้ an ลู่เข้าด้วยอ่ะถ้า bn ลู่เข้าเนาะ จะบีบให้ an ลู่เข้าด้วยอ่ะส่วนถ้า an ลู่ออก bn ก็จะลู่ออกอ่ะโอเค เราลองมาดูกัน พี่ให้ ให้เนาะ an เท่ากับหนึ่งส่วนสามบวกกับ สอง n เนาะ แล้วก็ bn bn เนี่ยเราจะต้องคิดเองเนาะ คิดเอง ตัวที่เราจะใช้มาเปรียบเทียบนะ เราอาจจะต้องคิดเองอ่ะข้อเสียของมันคือเราเวลาคิดเนี่ย มันจะต้องใช้แบบว่าประสบการณ์นิดนึงถึงจะคิดออกเนาะว่ามันควรเป็นตัวอะไรเนาะ ถ้าเรามาทำครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่ามันยากเนาะอ่ะถ้าลองฝึกไปเรื่อยๆ เราก็พอจะเดาได้ว่ามันควรใช้ตัวอะไรเนาะ ข้อนี้พี่ให้ bn มันเท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลัง n แล้วกัน โอเคไหม จะเห็นได้ว่า bn มากกว่า an ปะ bn มากกว่า an เนาะ เพราะว่า an เนี่ย ตัวส่วนมันมากกว่า ถูกต้องไหม ซึ่ง an มีค่าน้อยกว่า bn สำหรับ ทุก n เป็นจำนวนนับ ถูกต้องปะอ่ะ ดังนั้นเราลองมาดูกัน พิจารณา ซิกมา n เท่ากับหนึ่งจนถึง infinity ของ bn จะเห็นได้ว่า มันคืออะไร อ่ะ เราลองไล่ดูก็ได้ ซิกมา n เท่ากับหนึ่งถึง infinity ของ หนึ่งส่วนสองกำลัง n อ่ะ หนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนแปดบวกไปเรื่อยๆ ถูกต้องปะ ซึ่งถ้าเราสังเกตมันจะเป็นอนุกรมอะไร อนุกรมเรขาคณิต อ่ะ เนาะ เป็นอนุกรม เป็นอนุกรม เรขาคณิต การที่เป็นอนุกรมเรขาคณิต แล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยที่ r มันเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสอง ถูกต้องปะ อ่ะ r เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ซึ่ง เราจำได้ไหม การที่อนุกรมเรขาคณิตจะลู่เข้าก็ต่อเมื่ออะไร จะลู่เข้าก็ต่อเมื่อ r มันมีค่า จำได้ไหม ลู่เข้า เมื่อ absolute r มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง ถูกต้องปะ ดังนั้นข้อนี้ absolute r มีค่าน้อยกว่าหนึ่งไหม มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง ดังนั้นเราจะได้ว่า อนุกรมเนี่ยลู่เข้า ดังนั้น ซิกมา n เท่ากับหนึ่งจนถึง infinity ของ bn ก็ลู่เข้า โอเคไหม พอลู่เข้าแล้ว อ่ะ bn ลู่เข้า เราจะได้ว่า an ก็ต้องลู่เข้าด้วย ดังนั้น อนุกรม an ก็ต้องลู่เข้าด้วยเนาะ an ก็ต้องลู่เข้า ซึ่งอนุกรม A อนุกรม an คืออะไร คือสิ่งที่เราต้องการนั่นเองเนาะ อ่ะ ลิมิตของอนุกรม an อ่ะ ก็จะได้ว่าข้อนี้ตอบลู่เข้านั่นเอง อ่ะ ถัดไปเป็นข้อสามสิบสี่ ข้อสามสิบสี่อาจจะยากนิดนึงเนาะ อ่ะ พี่ให้ an เท่ากับ n ส่วนกับ n root n แล้วก็ bn เท่ากับ n บวกหนึ่ง ส่วนกับ n root n โอเคปะ อ่ะ ซึ่ง bn จะคือตัวที่เราเอาแทนเข้าไปถูกต้องปะอ่ะ คือตัวที่เราต้องใช้เนาะ อ่ะ ทำไมพี่ถึงเลือกตัวนี้ เพราะว่าพี่สังเกตว่า มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยแหละอ่ะ พี่เห็นว่า เอ เอ็น มันมากกว่า บี เอ็น เนาะ มันก็เลยใช้ได้ อ่ะ โอเค ซึ่ง เอ เอ็น เอ้ย เอ เอ็น มีค่าน้อยกว่า บี เอ็น เนาะ พี่ขออภัยถ้าพี่พูดผิดนะ น้อยกว่าเท่ากับ สำหรับ n เป็นจำนวนนับทุกจำนวน โอเค แล้วเราจะเห็นได้ว่า เอ เอ็น เนี่ย ถ้าจัดรูปนิดนึง n ตัด n หนึ่งส่วน root n คือ หนึ่ง ส่วน n กำลัง หนึ่งส่วนสอง ซึ่งถ้าเราจำ p series ได้ เราจำ p series ได้ไหม p ตัวนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสอง ซึ่ง p มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง การที่ p มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง หมายความว่าอะไร อนุกรมของมัน ดังนั้น ของ เอ เอ็น เนาะ อนุกรม เอ เอ็น ก็จะลู่ออก การที่ p น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง หมายความว่าอนุกรมลู่ออกเนาะ ดังนั้นถ้า ถ้าอะไร ถ้าอนุกรม เอ เอ็น ลู่ออก บี เอ็น ก็ต้องลู่ออก ดังนั้นเราจะได้ว่า บี เอ็น ก็ลู่ออก ซึ่งอนุกรม บี เอ็น คือสิ่งที่เราต้องการถูกต้องปะ ว่าโจทย์มันถามว่าลู่ออกหรือลู่เข้า ดังนั้นข้อนี้ตอบลู่ออกเนาะ อ่ะ โอเค comparison test ก็จะมีประมาณนี้อ่ะ ซึ่งสองตัวเนี้ยถ้าพี่พูดง่ายๆเลยคือมันคืออะไร มันสมมูลกันเนาะ P แล้ว Q สมมูลกับ not Q แล้ว P not P อ่ะ โอเค P แล้ว Q จะสมมูลกับ not Q และแล้ว not P เนาะ อ่ะ ก็เป็นประโยคที่สมมูลกันนั่นเอง ถัดไปเป็นการทดสอบโดยใช้การเปรียบเทียบโดยลิมิต อ่ะ ก็จะเพิ่มขึ้นคำว่าคำว่าลิมิตอะไร เพิ่มคำว่าลิมิต comparison test ขึ้นมานิดนึง อ่ะ ปกติเราจะเปรียบเทียบโดยการใช้ comparison test ใช่ปะอ่ะ แต่มันก็จะมีที่มันเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือ limit comparison test อย่าจำสลับกันเนาะ อ่ะ เวลาไปเขียนนิยามตอนใช้มันจะผิดเนาะ อ่ะ โอเค limit comparison test มีอยู่ว่าถ้า เอ เอ็น บี เอ็น เนาะ เป็นลำดับของจำนวนจริงบวก ก็คือ เอ เอ็น กับ บี เอ็น ต้องเป็นจริงบวกทุกตัวด้วยนะ เวลาแทน n เป็นอะไร แล้วก็ถ้าเราเอามาใส่ลิมิต เอ เอ็น ส่วน บี เอ็น แล้วเราจะได้ค่าค่าหนึ่ง พี่เรียกว่าค่า L ละกัน ลิมิตเนาะ อ่ะ ค่า L ถ้าค่า L มีค่ามากกว่าศูนย์เนี่ย เราจะได้ว่าถ้า บี เอ็น ลู่เข้า เอ เอ็น จะลู่เข้า เป็นคำ เป็นคำที่ใช้ก็ต่อเมื่อถูกต้องปะอ่ะ บางที บี เอ็น ลู่เข้า เอ เอ็น ลู่เข้าเลย เอ เอ็น ลู่เข้า บี เอ็น ก็ลู่เข้าเนาะ อ่ะ สามารถได้ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ อ่ะ ถ้าเราได้ลิมิตว่ามากกว่าศูนย์นะ ถ้าเรารู้ด้วยว่า bn ลู่เข้า เราก็จะได้ว่าลำดับ an ลู่เข้าอ่ะถ้า L มากกว่าศูนย์ ถ้ารู้ว่าอนุกรม bn ลู่เข้า อนุกรม an ก็ลู่เข้า หรือว่ารู้ว่าอนุกรม an ลู่เข้า bn ก็อนุกรม bn ก็ลู่เข้านั่นเองอ่ะถ้ากรณีที่เราได้ L เท่ากับศูนย์ ถ้าเรารู้ว่าลิมิตอะไร เอ้ย อนุกรม พี่ขอโทษทีนะ อนุ ลิมิตอนุกรม bn เนาะ ลู่เข้า จะได้ว่าลิมิตของอนุกรม an ก็ลู่เข้าเหมือนกัน ถ้า L เท่ากับ infinity ลิมิตของอนุกรม bn ลู่ออก ลิมิตจะได้ว่าลิมิตของอนุกรม an จะลู่ออกนั่นเองอ่ะดังนั้นเราลองมาใช้ข้อนี้ ซึ่งข้อนี้ ประโยคก็ต่อเมื่อ p แล้ว q อ่ะ อันนี้อาจจะต้องใช้ในโจทย์นิดหนึ่ง p ก็ต่อเมื่อ q เนาะอ่ะจะสมมูลกับ not p ก็ต่อเมื่อ not q หมายความว่าอะไร ถ้าเราใช้กับกรณีแรก ถ้า L มากกว่าศูนย์ ถ้าเรารู้ว่าตัวนี้ลู่เข้า ถูกต้องไหมอ่ะ ลิมิตของ bn ลิมิตของอนุกรม bn ลู่เข้า เราจะได้ว่าลิมิตของอนุกรม an ก็ลู่เข้า สลับกัน อ่ะ ในทางกลับกัน ในทางกลับกัน ถ้าเราใช้ตัวนี้ เรา ถ้าเรารู้ว่าลิมิตของอนุกรม bn ลู่ออก ลู่ออกนะ เราก็รู้ว่าลิมิตของอนุกรม an ก็ลู่ออกเหมือนกัน แล้วก็สลับกันได้ มันก็จะได้ประโยคนี้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวพี่เขียนประโยคให้เนาะ ก็คือ ซิกมา an bn ลู่ออก ก็ต่อเมื่อซิกมา n เท่ากับหนึ่งถึง infinity an ลู่ออกเหมือนกัน อ่ะ ประโยคนี้ก็เป็นจริงเหมือนกัน สำหรับกรณี L มากกว่าศูนย์ โอเคไหม อ่ะ เพราะว่าประโยคมันสมมูลกันเนาะ อ่ะ ตัวอย่างที่สามสิบห้า อ่ะ ตัวอย่างที่สามสิบห้า พี่ให้กันละกัน ให้ an เท่ากับหนึ่งส่วนสามบวกกับสามสิบห้า อ่ะ ซึ่งเราใช้อะไรในการเปรียบเทียบก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ ใช้อะไรในการพิจารณาว่าอนุกรมนี้ลู่เข้าหรือลู่ออก ใช้ limit comparison test ถูกต้องปะ ซึ่งมันจะต้องมีอะไรเอ่ย อนุกรมสองอัน ถูกต้องปะ อนุกรมสองอัน ซึ่งอนุกรมอันหนึ่งอ่ะ เรารู้สึกว่ามันหายาก เราก็เลยใช้การเปรียบเทียบกับอีกอันหนึ่ง ถูกต้องปะ ดังนั้นการที่เราจะหาอีกอันหนึ่งมาได้ เราจะต้องคิดเอง และสิ่งที่เราคิดควรจะหาว่าอนุกรมหาง่ายหรือหายาก โอเคไหมอ่ะดังนั้นพี่จะให้ bn เท่ากับหนึ่งส่วน n แล้วกัน เพราะว่าอนุกรมหนึ่งส่วน n หาง่ายอยู่เนาะ พิจารณา ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an ส่วนกับ bn ลองหาค่าออกมา ก็จะได้ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ หนึ่ง ส่วน n บวก สามสิบห้า หารกับ หนึ่ง ส่วน n จะได้คือจะได้ค่าออกมาก็คือลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ n ส่วนกับ n บวกกับ สามสิบห้า n เอ้ย สามสิบห้า n บวกกับ เอ้ย n ส่วนกับ n บวก สามสิบห้า เนาะ ซึ่งถ้าหาค่าออกมาจะได้ค่าเท่ากับ หนึ่ง อ่ะ โอเค พอได้ค่าเท่ากับ หนึ่ง เราก็มาดูว่าอนุกรม bn ลู่เข้าหรือลู่ออก เนื่องจากอนุกรม bn จากอนุกรม bn เนาะ เท่ากับอนุกรม n เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับอนุกรม หนึ่ง ส่วน n ซึ่งอันนี้ สิ่งนี้เรียกเฉพาะเลยว่าเป็นอนุกรมฮาร์โมนิก หรือว่า harmonic series เนาะ harmonic series อ่ะ ซึ่ง harmonic series จะลู่ออกเสมอ อ่ะ ลู่ออกเนาะ อ่ะ จำไว้เลยว่า อนุกรม หนึ่ง ส่วน n คือ harmonic series อ่ะ แล้วก็ลู่ออกด้วย อ่ะ ดังนั้นจาก limit comparison test อ่ะ ถ้าอนุกรม bn ลู่เข้า an ลู่เข้า อ่ะ ถ้า b อนุกรม bn ลู่ออก an อนุกรม an ลู่ออก ดังนั้น อนุกรม bn ลู่ออก อนุกรม an ก็ต้องลู่ออกเนาะ ดังนั้น ลู่ออกนั่นเอง อนุกรม an ลู่ออกก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง ลู่ออกเนาะ อ่ะ ถัดไปเป็นข้อ สามสิบหก อ่ะ ข้อ สามสิบหก ให้ an แล้วกัน เท่ากับ เก้ากำลัง n ส่วนกับ สาม บวกกับ สิบ กำลัง n อ่ะ แล้วก็ bn อ่ะ bn เราควรจะสังเกตได้ง่ายว่ามันเป็นลำดับอะไรเนาะ เพราะว่าอนุกรมมันก็จะ ถ้ามันเป็นลำดับเลขคณิต อนุกรมมันก็จะเป็นอนุกรมเลขคณิตนั่นเอง อ่ะ ส่วนมากเขาก็จะสังเกตว่า bn เนี่ยควรจะง่าย โอเคไหม ควรจะง่ายในการหา อ่ะ ดังนั้นพี่ก็เลยให้ bn เท่ากับ เก้า n เก้ากำลัง n ส่วนกับ สิบ กำลัง n นั่นเอง อ่ะ limit comparison test เราก็ต้องไปพิจารณา ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an ส่วนกับ bn นั่นเอง ซึ่งค่าที่จะได้ อ่ะ เราลองหาพร้อมกันละกัน n เข้าใกล้ infinity an เป็น เก้า ยกกำลัง n ส่วนกับ สาม บวกกับ สิบ ยกกำลัง n หารกับ เก้ากำลัง n ส่วนกับ สิบ กำลัง n อ่ะ จะได้ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ เก้ากำลัง n ส่วนกับ สาม บวกกับ สิบ กำลัง n แล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะ สลับเศษเป็นส่วนก็จะได้ สิบ กำลัง n ส่วนกับ เก้ากำลัง n เก้ากำลัง n ตัดกันไป อ่ะ ถ้าแทน n เป็น infinity ข้อนี้จะได้ หนึ่ง นั่นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกต สังเกตเนาะ จะได้ว่าอนุกรม bn อ่ะ เป็นอนุกรมอะไร เลขาคณิต เนาะ เป็นอนุกรมเลขาคณิต อ่ะ เลขาคณิตที่ r เท่ากับ เก้าส่วนสิบ ถูกต้องปะ เราจำได้ไหม อนุกรมเลขาคณิตจะลู่เข้าก็ต่อเมื่ออะไร ก็ต่อเมื่อ r absolute r น้อยกว่า หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่าอนุกรม bn ลู่เข้าเนาะ อ่ะ ลู่เข้า พออนุกรม bn ลู่เข้า มันสอดคล้องกับในกรณีที่หนึ่งใช่ปะอ่ะ อนุกรม bn ลู่เข้า ดังนั้นอนุกรม an ก็ต้องลู่เข้าเนาะ ลู่เข้า อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค ถัดไปเป็นการทดสอบสุดท้ายที่เราจะได้เรียนกันเนาะ อ่ะ ก็คือการทดสอบโดยใช้อัต อัตราส่วนหรือว่า ratio test เนาะ อ่ะ โอเค วิธีการหาหายังไง อ่ะ ถ้าเรามีลำดับ an เนาะ an เป็นลำดับแล้วก็ไม่เท่ากับศูนย์ ทุก n เป็นสมาชิกของจำนวนนับ เราจะหาค่าลิมิตของ absolute an บวกหนึ่ง n เอ้ย absolute a ที่ n บวกหนึ่ง ส่วนกับ a ที่ n เนาะ เท่ากับ l อ่ะ เราหาค่า l เพื่อมาดูว่ามันจะเข้าสอดคล้องกับกรณีไหน อ่ะ พอเราได้ว่ามันสอดคล้องกับกรณีไหน เราก็จะตอบได้ว่าลิมิตของลำดับลู่เข้าหรือลู่ออก หรือว่าต้องใช้วิธีการทดสอบอย่างอื่นนั่นเอง ถ้ามัน ถ้า l อยู่ระหว่างศูนย์ตั้งแต่ศูนย์เนาะ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้ว แล้วก็น้อยกว่าหนึ่ง เราจะได้ว่าลิมิตของลำดับที่เราหาเนี่ยจะลู่เข้า แต่ถ้ามันมากกว่าอะไร มากกว่าหนึ่งจะลู่ออก แต่เท่ากับหนึ่งจะต้องใช้วิธีอื่นเนาะ เราจะตอบไม่ได้นั่นเอง อ่ะ โอเค เราลองมาดูกัน ข้อนี้ให้ an เท่ากับ สาม n บวกกับสอง n กำลังสองส่วนกับ สี่ n อ่ะ พิจารณา ลิมิต อ่ะ เวลาเราพูดถึง ratio ratio test เนาะ อ่ะ เราก็ต้องใช้ลิมิตของ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute a ที่ n บวกหนึ่งส่วน an เนาะ อ่ะ ดังนั้นก็ลองก็ใช้ตามสูตรเลย เท่ากับเท่าไหร่ก็หามา อ่ะพี่แทนค่า n พี่หาค่า a n บวกหนึ่งก่อนแล้วกัน a ที่ n บวกหนึ่งก็จะได้อะไร สาม n บวกสามเนาะอ่ะแล้วก็ n บวกหนึ่งกำลังสองส่วนกับ สี่ n บวกหนึ่งอ่ะมันส่วนกันแต่พี่เขียนเป็นการหารแล้วกัน สาม n บวกสอง n กำลังสองส่วนกับ สี่ n สี่กำลัง n อ่ะโอเคดังนั้นหาค่าออกมาจะได้ว่าลิมิต n เข้าใกล้ infinity เปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะสลับเศษเป็นส่วนอ่ะดังนั้นก็จะได้สามกำลัง n บวกสาม n บวกหนึ่งคูณกับ n บวกหนึ่งกำลังสองส่วนกับสี่กำลัง n บวกหนึ่งเปลี่ยนหารเป็นคูณสลับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็นสี่กำลัง n ส่วนกับสามกำลัง n บวกสองคูณกับ n กำลังสองอ่ะสี่กำลัง n ตัดกับสี่กำลัง n บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งกับสี่อันนี้ตัดกันอ่ะสามกำลัง n บวกสามตัดกับสามกำลัง n บวกสองก็จะได้สามนี้ได้หนึ่งอ่ะถัดไปก็จะเหลือตัวนี้กับตัวนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยคือถ้าเรากระจายออกมามันจะคือพหุนามอะไรได้อะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองกระจายออกมานะถ้าเรากระจายออกมาจะได้ n กำลังสองบวกกับ สอง n บวกหนึ่งก็คือพหุนามกำลังสองตัวส่วนก็เป็นพหุนามกำลังสองดังนั้นดีกรีเท่ากันไหมดีกรีสองเท่ากันเราก็เอาสัมประสิทธิ์ส่วนกันก็จะได้หนึ่งส่วนหนึ่งดังนั้นมันก็สามารถตัดกันได้นั่นเองได้หนึ่งส่วนหนึ่งอ่ะได้หนึ่งกับหนึ่งโอเคดังนั้นลิมิตของข้อนี้ n หายหมดเลยเวลาตัดปุ๊บ n หายหมดเลยก็จะได้สามส่วนสี่นั่นเองอ่ะสามส่วนสี่เราจะได้ว่าข้อนี้ก็จะสอดคล้องกับกรณีที่หนึ่งเนาะอ่ะ L ก็อยู่ระหว่างตั้งแต่ศูนย์หรือว่าเท่ากับศูนย์แล้วก็น้อยกว่าเอ้ย L มีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์หรือว่าน้อยกว่าหนึ่งนั่นเองแล้วก็น้อยกว่าหนึ่งด้วยดังนั้นข้อนี้จะได้ว่าลิมิตของลำดับก็ต้องลู่เข้านั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบลู่เข้าลู่เข้านั่นเองถัดไปไปดูข้อสามสิบแปดอ่ะไปดูข้อสามสิบแปด
เขาให้พิจารณาอนุกรมต่อไปนี้เนาะอ่าก็คืออนุกรมตัวนี้ว่าลู่เข้าหรือลู่ออกอ่ะเราลองมาพร้อมกันโดยใช้ radio test เนาะอ่ะโอเค พี่ให้ก่อนละกัน เราจะได้สังเกตง่าย ให้ an เท่ากับ n ยกกำลัง n ส่วนกับ n fact อ่ะโดยที่ radio test เขาต้องพิจารณาอะไร พิจารณาลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ absolute a ที่ n บวกหนึ่งส่วนกับ an เนาะ a ที่ n อ่ะเราก็ลองไปพิจารณาดู อ่ะ a ที่ n บวกหนึ่งส่วนกับ a ที่ n พี่เปลี่ยนเป็นการหารแล้วกันอ่ะมันจะได้เขียนแล้วดูได้ง่ายเนาะอ่ะก็จะได้ n บวกหนึ่งยกกำลัง n บวกหนึ่งส่วนกับ n บวกหนึ่ง fact หารกับ n ยกกำลัง n ส่วนกับ n factorial อ่ะได้เท่าไหร่อ่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณสลับเศษเป็นส่วนเนาะสลับเศษกับส่วนอ่ะโอเคก็จะได้ n บวกหนึ่งยกกำลัง n บวกหนึ่งส่วนกับ n บวกหนึ่ง fact คูณกับ n fact ส่วนกับ n ยกกำลัง n อ่ะโอเคถ้าตัดตัวนี้ n บวกหนึ่ง fact กับ n fact ตัวนี้ก็จะได้หนึ่งอีกตัวหนึ่งได้ n บวกหนึ่งนั่นเองอ่ะถ้าตัดเนาะโอเคหลังจากนั้นเราก็สามารถเอา n บวกหนึ่งไปตัดด้านบนได้ก็จะได้ว่าอะไรเหลือ n บวกหนึ่งยกกำลัง n นั่นเองอ่ะดังนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่าเป็นลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ absolute n บวกหนึ่งยกกำลัง n ส่วนกับ n กำลัง n อ่ะอันนี้จะยากนิดนึงอันนี้อาจจะต้องใช้เทคนิคอื่นในการหาเนาะอ่ะซึ่งเรายังไม่ได้เรียนพี่ให้จำไปเลยแล้วกันจะเท่ากับค่า e นั่นเองซึ่งค่า e มีค่ามากกว่าอะไรมีค่ามากกว่าศูนย์ถูกต้องปะอ่ะค่า e มีค่ามากกว่าศูนย์ไหมไม่ใช่เนาะมีค่ามากกว่าศูนย์แล้วก็มีค่ามากกว่าหนึ่งด้วย e มันก็ประมาณเท่าไหร่ประมาณสองกว่าๆเนาะถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ e มันประมาณสองกว่าๆอ่ะซึ่งดังนั้นเราก็จะได้ว่ามันมากกว่าหนึ่งอ่ะมากกว่าหนึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าอนุกรม an จะลู่ออกเนาะอ่ะดังนั้นซิกมา n เท่ากับหนึ่งจนถึง infinity ของ n ยกกำลัง n ส่วน n fact ก็ลู่ออกนั่นเองอ่ะดังนั้นข้อนี้ตอบลู่ออก